วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง <laughs> แนวเขตเนาะแนวเขต ซึ่งแปลงที่ผมอยู่เนี่ย คือผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาจะดำเนินการมาเมื่อ มากกว่า 20 ปีเนาะ ผู้สูงอายุ ซึ่งเราไม่รู้เรื่องหรอกว่า ผู้สูงอายุเขาทำอะไรยังไงแบบไหนเมื่อไหร่เนาะ ผู้สูงอายุคือเจ้าของแปลงเก่าเจ้าของแปลงเดิมก็คือยายแก่น พยาซา <laughs> เราไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรยังไงแบบไหนเมื่อ 25-30 ปีที่แล้ว เนาะ แต่ผมมาเนี่ยผมได้มาสัมผัสตรงนี้ประมาณ 20 ปีได้เห็นตรงนี้ ไปเห็น ได้รู้นะว่า เขตที่นาของยายแก่นเนี่ย ประมาณไหน ตรงไหน ก็เห็นยายแก่นแกปรับภูมิทัศน์ปรับ สภาพนะอยู่เรื่อยนะ โดยเฉพาะตรงนี้เห็นไหมฮะ ผมเพิ่งมาขุด ปีที่แล้วเนี่ยคลองไส้ไก่แต่เมื่อก่อนตรงเนี้ยตรงคลองไส้ไก่ก็จะเป็นผืนนาเนาะ คันนี้หัวคันนาเขตแดนเนี่ย ผมเห็นว่าเห็นตลอดเลยนะ ก็มีแต่ทางยายแก่นเนี่ยดันดินไปเนาะผมเห็นแค่นั้นนะ20 ปีที่แล้วเนี่ยมีแต่ดันดินเสริมนะ ไม่ได้ดันเขตแดนออกไปนู้นนะเท่าที่สังเกตดู เหมือนหัวคันนาเราก็จะใหญ่ใหญ่ฝั่งเรานะ ใหญ่ฝั่งเรา เห็นไหมฮะเขตหลักเขตสีขาวนี่ก็จะแบบ คือไม่ได้อยู่ตรงกลางอะเนาะปัญหาโลกแตก <laughs> เพราะว่ายายแก่นแกอ้างว่าแกถม แกถมของเราอะนะถมของเราเสริม แต่ฝั่งนั้นเขาจะไม่เท่าที่ผมเห็นที่20 ปีเนี่ย ไม่ค่อยเห็นฝั่งนั้นดันดินมาเลยนะ20 ปีนะผมสังเกตดูแต่ความจริงเป็นยังไงผมไม่ทราบ เนี่ย คราวนี้เมื่อสักปีที่แล้วผมก็เลยมาขุดคลองไส้ไก่นิดๆแค่เม็ดเดียวเห็นไหมขุดลึกแค่เม็ดหนึ่ง นะครับเม็ดเดียวแค่นั้นแหละเท่าเย็นนะ เลย มันก็เลยกลายเป็นคลองไส้ไก่ โดยมี เขตแดนเนี่ยเป็นของเราอยู่นะ เพราะว่าดินเนี่ย เป็นดินที่เราเสริมอยู่ตลอดเสริมทุกปี ดันโดยดันผืนนาของเราเนี่ย ไปใส่เขตแดน นะ คราวนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลาย ผมก็เลยขุด คลองไส้ไก่เล็กๆแค่นี้แหละนะแล้วก็เราไม่ต้องไปแตะไปอะไรอีกแล้ว ก็คือ ขุดคลองเล็กๆแค่นั้นพอ ไม่ได้ขุดลึก2 เมตร 3 เมตรอะไรไม่ใช่ฮะเม็ดเดียว ขุดลงจาก พื้นผิวนาเม็ดนึงแค่นั้นแหละ เพื่อให้ระบบน้ำของเรามันหล่อเลี้ยงผืนนาของเราเนาะ ก็เท่าที่เห็น นะครับ ส่วนการปลูกต้นไม้ใช่ไหมที่เกิดขึ้นฝั่งนั้น เราไม่ได้ไปแตะต้องเราไม่ได้ไปปลูกอยู่แล้วนะมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่ง เราก็ไม่ได้ไปแตะไปต้องแต่ถ้าจะปลูกนะเราก็มาปลูกฝั่งเนี่ยฝั่งที่เราขุดขึ้นมาใหม่นะ ครับเนี่ยเห็นไหม ผมปลูกขนุนผมก็ปลูกฝั่งนี้ฝั่งของผม จะปลูกขนุนหรือปลูกไผ่ หรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ก็ปลูกฝั่งนี้ เราจะไม่ปลูกไอ้เขตแดนเนาะ ไอ้นั่นก็เป็นต้นไม้เดิมฝรั่งขี้นก ซึ่งเราไม่ได้ไปปลูกอะไรมันเกิดขึ้นเอง แต่เราก็ปลูกพืชผลในส่วนของเรา ถ้าวัดจากเขตก็ประมาณโอ้ ประมาณ5 เมตรเลยแหละ5 เมตร6 เมตรได้นะปลูก เราก็ปลูกแค่นี้แหละเราก็ไม่ได้กระทบกระทั่งกับ แปลงข้างเคียงนะเพราะว่าแปลงข้างเคียงเขาก็อุปนิสัยดีคุยกันได้รู้เรื่องนะครับไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับ แต่ปัญหาโลกแตกพวกเนี้ยมันมีอยู่แล้วครับถ้าถามคนอื่นนะเนาะถ้าถามแปลงอื่นผมเห็นเยอะที่ทะเลาะกันเรื่องเขตแดน แต่ความประนีประนอมเนี่ยแต่ละแปลงจะมีมากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่ทราบว่าแต่ละแปลงเขาตกลงอะไรกันยังไงแบบไหนเนาะ อย่างผมกับแปลงข้างเคียงก็คุยกันดี ไม่ได้อะไร ไม่ได้ ขู่เข้มอะไรประมาณนั้น สังเกตดูก็มีความ อร่วยกันนะมีอะไรก็ พูดคุยกัน อันนี้พูดถึง เขตแดนนะไม่ใช่พูดถึง เขตแดนของประเทศนะอันนี้ นะครับ เขตแดนของประเทศนี้เป็นเรื่อง รัฐบาลเขาจะจัดการนะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของแปลงคุยกับเจ้าของแปลงเหมือนกัน ว่าอะไรยังไงแบบไหนนะครับใช่ไหมขุดเล็กๆไปลึกๆเล็กๆนั่นเองเมื่อกี้ก็ตัดหญ้า นะ เมื่อกี้ก็ตัดหญ้า แล้วตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเลยเห็นไหมหญ้ายัง ดูรกๆเดี๋ยวก็ต้องมาตัดได้นี่ เห็นไหมฮะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย15 วันเนี่ยโอ้โห ฝนอะไรตกชุกมาก ชุกจริงๆนี่เขาบอกวันนี้ก็จะเริ่มมาอีกแล้วเย็นบ่ายๆเนี่ย ผมก็จะต้องมาไล่ตัดหญ้า เนาะ นิดๆหน่อยๆก็ต้องเคลียร์ครับเพื่อให้ มันดูไม่ รกเกินไป นะ แต่ฝั่งนั้นอ่ะโอ้โห เมื่อก่อนเราก็ตัดอยู่เรื่อยเนาะ เมื่อก่อนเราก็ตัดอยู่เรื่อยแต่ว่าพอเรามอเตอร์ไซค์กลับเราก็ไม่ได้ข้าม ไปตัด เมื่อกี้ มันก็เลยย่ามก็เลยดูแบบ ยาวหน่อยเห็นไหม ยาวแต่ก็ตัดแค่พออย่าให้มันรกมากแค่นั้นแหละนะ ไม่ได้ตัดดีอะไรมากมาย โอเคอันนี้ก็เป็นพยุง มีตะเคียน ลองปลูกไผ่หวานปลาจีนดู โอเคครับ เรื่องรั้วประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> ค่อยว่ากันครับ